กลุ่มดาวหมาล่าเนื้อ Canes Venatici ที่มี Whirlpool Galaxy Galaxy วังน้ำวน Galaxy Sunflower Galaxy แปลกๆเต็มไปหมดเลย เรามาดูกันเลยครับ สวัสดีครับ ดูดาวกัน Arcturus Astronomer วันนี้จะเล่าเรื่องของกลุ่มดาวหมาล่าเนื้อหรือ Canes Venatici นะครับ เป็นกลุ่มดาวขนาดเล็ก ตั้งอยู่ระหว่างกลุ่มดาวอะไรเอ่ย กลุ่มดาวคนเลี้ยงสัตว์ที่มี Arcturus นี่แหละอยู่นะครับ แล้วก็ เป็น Canes Venatici เนี่ย ก็คือเป็นกลุ่มดาวที่เป็นหมาล่าสัตว์2ตัวที่ชื่อว่า Asterion กับ Cara นะ แต่ทีเนี้ยก็คือว่า เจ้าคนเลี้ยงสัตว์บูเทสเนี่ยก็มีหมา2ตัวนี่แหละ อยู่บริเวณ นำหน้าขึ้นมาก่อนที่ Arcturus จะขึ้นมาเนาะ กลุ่มดาวนี้จุดสังเกตไม่ยากเลย ไล่จากกลุ่มดาวหมีใหญ่เนี่ยที่เป็นเรียงกัน7ดวงบัวใหญ่เนี่ย ลงมาทางใต้นิดเดียวก็จะเจอเลยเนาะ2ดวง ดาวเรียงสว่างแค่2ดวงนี้เอง สังเกตเห็นได้ค่อนข้างยากเนาะ โดยจะมีดาวดวงที่สว่างที่สุดก็คือคอคาโรลี ก็อีกดวงหนึ่งเนี่ยก็คือคาร่า จริงๆแล้วอีกดวงเขาในสมัยก่อนเขาตั้งชื่อว่าแอสเทเรียนนะ ดวงแรก แต่ว่าตอนหลังเขาก็มีชื่อหนึ่งว่าก็คือคอคาโรลีเนาะ เดี๋ยวเราลองฟังว่าเกิดจากอะไร กลุ่มดาวนี้เนี่ย เวลาขึ้นตกขึ้นยังไง เขาจะขึ้นตรงนี้นะครับ เวลาขึ้นทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือ ขึ้นพร้อมๆกับกลุ่มดาวหมีใหญ่ สูงไปบนท้องฟ้าทางด้านทิศเหนือ แล้วก็ตกทางขอบฟ้าทิศตะวันตกนะครับ เฉียงทางเหนือ ซึ่งเวลาที่สังเกตกลุ่มดาวเนี้ย เขาจะขึ้นอยู่พร้อมๆกับกลุ่มดาวหญิงสาว เดือนที่ไม่สามารถสังเกตเห็นได้ คือเดือนกันยายนและตุลาคม ซึ่งเป็นที่ดวงอาทิตย์เคลื่อนที่ผ่าน เวลาที่สามารถสังเกตเห็นได้ตลอดทั้งคืนเนี่ย แนะนำเป็นช่วงประมาณ เดือนมีนาคมนะครับ ซึ่งจะสังเกตเห็นได้ตลอดทั้งคืน ถ้าต้องการสังเกตเห็นในช่วงหัวค่ำแนะนำเป็นช่วงเมษายนจนถึงสิงหาคม แต่ถ้าเกิดต้องการสังเกตเห็นในช่วงเช้ามืด แนะนำเป็นช่วงปลายเดือนตุลาคมจนถึงเดือนกุมภาพันธ์ครับ วัตถุท้องฟ้าในกลุ่มดาวนี้น่าสนใจมากๆเลย ว่าแต่มันมีวัตถุอะไรบ้าง สำหรับกลุ่มดาวหมาล่าเนื้อตัวนี้ Canes Venatici ไปกันเลยครับ วัตถุท้องฟ้าที่น่าสังเกตในกลุ่มดาวนี้นะคือ M3 M3 เป็นกระจุกดาวทรงกลมนะ หรือ NGC 5272 เนาะ เป็นกระจุกดาวทรงกลมที่อยู่ห่างจากเรา 33,900 ปีแสงจากโลกเนาะ ค่อนข้างใหญ่และสามารถสังเกตเห็นได้ง่าย เจอโดยวิลเลียมเฮอร์เชลตั้งแต่ปี 1784 อันดับความสว่างประมาณ 6.2 เนาะ แต่อันที่สวยที่สุดผมคิดยกให้อันนี้เลยนะ ภาพดูน่าดึงดูดใจมากเลย เป็นภาพกาแล็กซี่ 2 อันกำลังชนกันใช่ไหมครับ เราเรียกว่า Whirlpool Galaxy Whirlpool Galaxy เป็นกาแล็กซี่ที่ วังน้ำวนเนาะ เป็นกาแล็กซี่วังน้ำวนเกิดจากกาแล็กซี่ 2 อันกำลังจะเคลื่อนที่ชนกัน ภาพถ่ายจากกล้องโทรทัศน์ฮับเบิลเนี่ย ของ Whirlpool Galaxy หรือ M51 เนี่ย สวยมากๆเลย เป็นกาแล็กซี่ 2 อันที่กำลังพุ่งเข้าชนกัน ค้นพบโดยชาลส์เมสเซียร์ในปี 1774 เนาะ แต่ว่าจริงๆมันเหมาะสำหรับการสังเกตในท้องฟ้าซีกเหนือมากเลยนะครับ ก็อย่าลืมดูกันอีกที นอกจากนั้นยังมีอันนี้ครับ Sunflower Galaxy เนาะ เป็นกาแล็กซี่ที่อยู่ในกลุ่มกระจุกกาแล็กซี่เดียวกับ Whirlpool Galaxy เนาะ Sunflower Galaxy หรือ M63 ก็จะเป็นกาแล็กซี่ค่อนข้างสวยมากๆเลย เนาะ แต่แล้วก็ยังมีอันนี้อีก อันนี้คือ M94 เนาะ Spiral Galaxy ซึ่งสวยแปลกตาเหมือนกันเลย ภาพเหล่านี้เนี่ยส่วนใหญ่ต้องถ่ายจากกล้องโทรทัศน์ อย่างพวกกลุ่ม Hubble อะไรพวกนั้นเลยเนาะ ที่มันลอยอยู่นอกโลก หรือว่ากล้องโทรทัศน์หน้ากล้องใหญ่ๆ การมองด้วยตาเปล่าเนี่ย เห็นเป็นแค่ฝ้าๆเล็กๆ หรือต้องใช้กล้องโทรทัศน์ขนาด ใหญ่ในการสังเกตเท่านั้นเนาะ โอเค และยังมี M106 อีก ซึ่งก็เป็นกาแล็กซี่แบบกังหันแบบเบี้ยวๆเหมือนกัน แต่ว่าก็รูปร่างแปลกตาเหมือนกัน จะเห็นว่าโซนนี้เป็นการมองไปยังนอกระบบสุริยะ ซึ่ง จะมีวัตถุท้องฟ้าที่เป็นกาแล็กซี่จำนวนมาก เป็นการมองออกไปนอกระบบสุริยะ ไม่มีแนวทางช้างเผือกอยู่บนโซนนี้ เป็นการมองย้อนอดีตไปเพื่อจะมองดูว่าการกำเนิดของเอกภพในช่วงเริ่มต้นเป็นยังไง ภาพพวกนี้มันเป็นภาพในอดีตทั้งนั้น เป็นภาพตั้งแต่สมัย ล้านปีก่อน เพราะว่าจากระยะห่างที่ไกลมากๆ จะเห็นว่าพวกกระจุกดาว อย่างกระจุกดาวทรงกลมเนี่ยจะห่างเป็นระดับหมื่นปีแสง แต่ว่าพวกกาแล็กซี่ห่างเป็นระดับล้านปีแสงเนาะ มันคนละระดับกันเลย โอเค ทีนี้เรามาชี้ตำแหน่งบนท้องฟ้าให้ดูกันดีกว่า เอาล่ะไปกันเลยครับ ภาพจากเว็บไซต์ starfacts.com นะ ก็คือ Cor Caroli หรือว่าดาวแอลฟา หมาล่าเนื้อนะครับ ก็คือเป็นดาวสีฟ้าๆอย่างเงี้ยนะ แล้วก็ มีลักษณะเป็นดาวฤกษ์ที่สว่างอยู่เหมือนกัน จริงๆแล้วเราสามารถมองเห็นดาวสไปกาอาร์คทูรุส แล้วก็เรกูลัสอยู่ในบริเวณนี้นะ แต่บางทีคนเขาก็มองเป็น The Great Diamond เนาะ ก็คือเป็นดาวฤกษ์เรียงกัน4ดวงคล้ายๆ สี่เหลี่ยมขนมเปียกปูนเนาะ ก็คือมีดาวแคล คอแคลอรี่เนาะ เดเนโบลาหรือว่าดาวหางสิงโตเนาะ สไปกาหญิงสาวรวงข้าว แล้วก็อาร์คทูรุสเนาะ ดาวดวงแก้ว 4ดวงเนี้เป็นสี่เหลี่ยม ไอ้เจ้าคอแคลอรี่เนี่ยจริงๆอ่ะ ก็คือมาจาก ตั้งชื่อมาจากว่าแปลว่า Charles Heart เนาะ ก็คือเป็นหัวใจของ พระเจ้าชาลส์เนาะ ซึ่ง พระเจ้าชาลส์เนี่ยก็คือเป็นกษัตริย์ ซึ่งเขาก็คือเอามาตั้งเป็นชื่อดาวนั่นเอง ในสมัยอังกฤษในสมัยก่อนนู้นเนาะ ชื่อนี้ก็ตั้งไว้ แต่จริงๆของจีนก็มีชื่อเหมือนกันเนาะ เขาก็เรียกว่า ฉางเฉินยีนะครับ ก็คือเป็น the first star in the Imperial Guard ก็คือเป็นองครักษ์นั่นแหละ เนาะ ชื่อมันก็ค่อนข้างแปลกกันเลยทีเดียว จากตอนแรกที่ ฝรั่งในยุคแรกๆยุคสมัยกรีกเขามองเป็นหมาล่าสัตว์2ตัวเนาะ ต่อมาก็มองเป็นตั้งชื่อให้เกียรติกับพระเจ้าชาลส์เนาะ พระเจ้าชาลส์ที่2 แล้วก็หลังจากนั้นก็มามีมองคนจีนมองเป็นแบบองครักษ์อีก จะเห็นว่ามองต่างอารยธรรมก็มองต่างกันไปออกไปเนาะ โอเค ทีนี้มองบนท้องฟ้าเนาะ เอาเราอยากดู อะไรดี M3 เนาะ M3 ก็จะเป็น กระจุกดาวทรงกลมเนาะ อยู่บริเวณใกล้ๆกับดาวเบต้าโคมาเบเรนิสเนาะ มันใกล้ๆกับกลุ่มดาวโคมาเบเรนิสมากกว่ากลุ่มดาวหมาล่าเนื้อเนาะ M3 เนี่ยก็จะเป็นกระจุกดาวทรงกลม อยู่บริเวณด้านห่างจากดาว คอคารีเนี่ยค่อนข้างเยอะ แต่ว่า มาห่างจากไอ้ดาวเบต้าโคมาเบเรนิสแค่ 6 องศาเนาะ จะสังเกตค่อนข้างยากเลย กับอีกอันนึงที่แนะนำให้ดูเนาะ M51 เนาะ นั่นก็คือ Whirlpool Galaxy เนาะ Whirlpool Galaxy เนี่ยอยู่ตรงไหน เราไปลองไปดู Whirlpool Galaxy เนี่ย จริงๆมันจะเห็นว่าโซนนี้มันมี Galaxy เต็มไปหมดเลยเนาะ จริงๆมีทั้งเราไม่รู้จักแล้วก็รู้จักนะครับ มันอยู่ข้างๆกับดาวอะไรดวงนี้นั่นเอง ก็คือดาวตรงบริเวณหางของเจ้า จระเข้ของเราหรือหมีใหญ่เนาะ ห่างมาประมาณ3องศาเนาะ สามารถใช้ตรงนี้หาได้ Whirlpool Galaxy เป็นยังไงบ้าง เราจะลองเดินทางไปยังกาแล็กซี่แห่งนี้ดูเนาะ อ่ะ ลองดูว่าไกลจากทางช้างเผือกขนาดไหน อ่ะ ไปกันเลย อันนี้จากกาแล็กซี่ทางช้างเผือกนะ เดินทางมาถึงกาแล็กซี่นี้ แล้วเราลองมองย้อนกลับไปว่ากาแล็กซี่ทางช้างเผือกเราเนี่ย อยู่ไหนเนาะ มันคงจะเล็กมากๆเลย ด้วยระยะห่างประมาณนี้เนี่ย คือไกลมากๆเลยใช่ไหมครับ มองเห็นกาแล็กซี่ทางช้างเผือกไหมครับ โอ้โห ลิบๆเลยใช่ไหมครับ ไกลมากๆเลย และสังเกตเห็นได้ค่อนข้างยากเลยเนาะ อันดับความสว่างก็คือแบบเล็กกระจิตริดนิดเดียวเลย ก็คือบ่งบอกเลยว่าการเดินทางครั้งนี้ไกลมากๆจริงๆนะครับ สำหรับ Whirlpool Galaxy ข้อมูลในแอปพลิเคชันนี้เขาก็บอกเราว่า มันห่างไปเท่าไหร่ ห่างไปตั้ง 28 ล้านปีแสงอะไกลมากๆเลย ระดับ Galaxy Andromeda เนี่ยยังแค่ระดับล้านปีแสง อันนี้ 28 ล้านคือไกลไกลเลยนะ ไกลสุดๆเลย เป็นกาแล็กซี่ที่น่าสนใจมากๆเลย แล้วก็ยังมีกาแล็กซี่อื่นๆอีกมากมายเนาะ ตรงเนี้ย โซนเนี้ยมี Sunflower Galaxy เนาะ หรือว่า M63 แล้วก็ยังมีตรงนี้อีก M94 จะเห็นว่าแถวนี้มันเป็นการมองไปนอกท้องฟ้า นอกทางช้างเผือกของเราเนาะ กาแล็กซี่แปลกๆก็ยังอยู่ในโซนนี้เต็มไปหมดเลย มีทั้งที่เรารู้จักหรือไม่รู้จัก โคคูนกาแล็กซี่เนาะ นี่ดูสิ ชื่อมีแต่ชื่อแปลกๆทั้งนั้นเลย ซึ่ง การมองไปยังโซนนี้เนี่ย ก็เหมือนกับการมองย้อนไปในอดีตของท้องฟ้า เพื่อที่จะตอบคำถามเรื่อง จุดกำเนิดของเอกภพ การมองไปแถวๆกลุ่มดาวเนี่ย มันก็บอกเราได้เหมือนกันเนาะ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ
ฟังจบแล้วอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ หรือกด Subscribe Channel ของเรา Arcturus Astronomer นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไป แล้วเรามาติดตามปรากฏการณ์ทางดาราศาสตร์ เรามาดูดาวกันให้เป็นใน Channel นี้นะครับ ขอบคุณที่ติดตามเรามาตลอด สวัสดีครับ